สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ก็ มาทำงานเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวจารย์สุขก็จะมาอัปเดต รีวิวให้รับชมเนาะ นะครับผมไอหน้างานทำงานนะครับผม เดี๋ยวดูทีมงานเตรียมเครื่องมือในการทำงานก่อนนะครับ นะครับ เตรียม หน้างานในการทำงานนะครับผม เดี๋ยวให้ คนงานเนาะ เตรียมของเตรียมวัสดุก่อนนะครับผม เตรียมวัสดุ ในการทำงานนะครับ เตรียมหม้อผสมปูนเนาะเคลียร์หน้างานนะครับผม นะครับมีการ บ่มน้ำฉีดน้ำเนาะ น้ำฉีดน้ำพื้นที่ฉาบปูนนะครับผม ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเพื่อให้ ปูนของเราเนาะ เกาะยึดได้ดีนะครับผมนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทีมช่าง เตรียมหน้างานไว้ก่อนนะครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียม เครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับผมทุกท่าน ผสมแผงนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นแผงนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเนาะ ที่ฉาบไป เดี๋ยวเตรียมเครื่องมือก่อนนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการทำงานนะครับผม เดทให้รับชม ก็ ลุยงานเหมือนเดิมนะครับผมเสียงอาจ จะดังหน่อยเนาะไม่ค่อยได้ยินนะครับผม เพราะว่า ในการทำงานก็อาจจะมีเสียงดังนะครับ งานก่อสร้างเขาดังหน่อย ต้องขออภัยนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวอัปเดตให้รับชมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม